When I see you again.
ก็สวัสดีครับ ก็พบกับผมรายการการเล่นเช่นเคยนั่นเอง นะปึ๊บปึ๊บแหมทำอะไร วันนี้มาเล่นนะครับ ก็ไม่ วันนี้ไม่มาเล่นนะครับ วันนี้จะมารีวิวมอสนั่นเอง อยู่กับมอดอะไรเอ่ย ก็นั่นก็คือมอดนี่นะครับ มินิแมปนั่นเองสำหรับนะครับ 0.12 เนี่ยเดี๋ยวออกให้ดูนี่นะครับ 0.12.1 นั่นเอง เป็นมอดนะครับ เป็นมอดแผนที่นั่นเองมินิแมปนะครับ สีแดงคืออะไรก็ไม่รู้นั่นเอง ก็จะเห็นพวกแมงมุมพวกอะไรนะครับ ก็จะเป็นจุดสีแดงนั่นเองถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์อะไร จะเป็นสีเขียว นะครับ ก็เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านใต้ล่างแล้วกัน อย่าลืมไปโหลดนะครับก็วันนี้ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับมาแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ